สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับ Growing with Film นะคะ ก็หายไปนานนะคะ ทีนี้เริ่มเริ่มกลับมาแล้วนะคะ ก็ทีนี้เนี่ยวันนี้อยากจะมาแชร์ไอเดียนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ที่ได้ใช้แน่นอน แล้วมันจะมีระดับมีเลเวลของมัน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นพูดภาษาอังกฤษจนไปถึงคนที่อยากจะใช้คำศัพท์ที่มัน advanced นะคะ หรือว่าเป็นคำศัพท์ขั้นสูงขั้นเทพมากขึ้นนะคะ มาดูกัน เพราะฉะนั้น อี พี แรกนี้นะคะ ที่กลับมาของการ come back come back คือการกลับมาเนาะฟิล์มก็อยากจะแชร์ศัพท์ที่เกี่ยวกับการพูด เพราะว่าแน่นอนค่ะเวลาเราเรียนภาษานะคะ เราเรียนเพื่อให้เราพูดสื่อสารได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คำศัพท์ก็จะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นมาดูกันเลยนะคะ โอเค อย่างที่บอกนะคะ ก็คือจะเน้นนะคะ ทุกคนเห็นใช่ไหมอ่าก็จะเน้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะเน้นก็คือ เรามาดูศัพท์ที่เกี่ยวกับการพูดกันนะคะอ่าคำว่าพูดเนี่ยภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้อันนี้เป็นศัพท์ค่อนข้างง่ายนะคะ ระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง นะคะ speak speak นะคะ ถามว่า speak เนี่ยใช้ยังไงล่ะ speak นะคะ ก็คือเวลาที่เราคุยกับใครอยู่อย่างเงี้ย บอกว่าฉันกำลังพูดกับคนนี้อยู่ ก็ใช้คำว่า speak ได้ นี่กรณีแรกนะคะ กรณีที่สอง สมมุติเราจะบอกว่าเราพูดภาษาจุดๆๆอะไรได้ก็ตาม เช่น ฉันพูดภาษาไทยได้ ฉันพูดภาษาอังกฤษได้ ก็จะใช้ speak เหมือนกันนะคะ เช่น I can speak English very well นะคะ แปลว่าฉันสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างดีเลยแหละ I can speak Thai I can speak Chinese I can speak Spanish ฉันสามารถพูดภาษาจีนได้ ฉันสามารถพูดภาษาสเปนได้นะคะ จะใช้ speak นี่คือตัวแรก นี่คือศัพท์ตัวหลักที่เราจะแตกศัพท์ออกไปนะคะ ทีนี้เราจะไล่ดูทวนเข็มนาฬิกานะทุกคนโอเคปะคำที่สองค่ะคำที่สองนะคะ ที่เกี่ยวกับการพูดนะคะ เกี่ยวกับการ speak เหมือนกันคือคำว่า say say นะคะ ใครที่ดูนะคะ ออกลองออกเสียงตามดูนะคะ say say เนี่ยมันจะแปลว่า มันแปลว่าพูดเหมือนกัน แต่มันหมายถึงว่า พูดในฐานะที่บอกว่าคนนี้พูดว่าคนนั้นพูดว่า นึกออกปะเช่น ส่วนใหญ่ที่ฟิล์มเห็นนะ มันจะอยู่ในเวลาฟิล์มอ่านหนังสือ แล้วมันจะเจอ เช่น พูดว่า Jack speaks to Jill เออขอโทษค่ะ Jack says Jack said จุดจุดจุด Jack พูดว่า แล้วก็มันก็จะมีเครื่องหมายอัญประกาศในภาษาไทยเราอะมันเหมือนใช้ในกรณีที่เวลาเราอ่านหนังสืออะนิยายใช่ไหมทุกคนเคยอ่านนิยายใช่ไหมน่าจะเคยอ่านกัน มันก็จะมีประโยคที่บอกว่าด็อกเตอร์จุดจุดจุดกล่าวไว้ว่า แล้วก็ยกเครื่องหมายอัญประกาศยกคำพูดประโยคของเขามานะคะ ก็จะใช้คำว่า says นะคะ หรือว่า อาจจะบอกว่าคนเนี้ยบอกฉันว่าที่อาจจะบอกว่า my husband says to me สามีของฉันเนี่ยพูดกับฉันว่าบอกกับฉันว่า แล้วก็ยกคำพูดเขามานะคะ ใส่ในประโยคส่วนใหญ่คำว่า say แปลว่าพูดได้ด้วยอ่ะในกรณีที่สอง เช่นแบบพูดว่าอะไรนะ เราอาจจะทำ what did you say คุณพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ what did you say อย่างนี้ก็ได้แบบเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ แต่ส่วนใหญ่ฟิล์มเห็นว่า say ก็ก็ใช้ในในหมายถึงว่าในหนังสือเวลาเราอ่านหนังสือแล้วเจอเราก็จะเจอบ่อยว่าเอ้ยคนนี้ตัวละครนี้พูดว่าแล้วก็ยกคำพูดเขามาอย่างเงี้ยก็จะเจอบ่อยนะคะ หรือไม่ก็ประโยคที่ยกตัวอย่างไปว่า what did, what did you say นะคะ คือแบบเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ฟังไม่ทันอย่างเงี้ยแล้วอยากให้เขาพูดใหม่นะคะ ก็ใช้ประโยคนี้อ่ามาดูคำที่สามนะคะคำที่สาม talk talk เนี่ยมันจะเหมือนการพูดคุยในแง่ของอาจจะเป็นคุยงาน หรือว่าอาจจะเป็นเหมือนในรูปภาพเนี่ยนะคะ ที่สองคนนี้เขาแบบกำลัง talking กันกำลังคุยกัน ได้เหมือนกัน talk หรือว่าคุยโทรศัพท์ก็ใช้ talk ถ้าเปรียบเทียบระหว่าง speak กับ talk อะ talk on the phone ฟิล์มเห็นคนใช้เยอะกว่า ถามว่าใช้ speak ได้ไหมใช้ได้ แต่ฟิล์มเห็นคนใช้ I'm talking on the phone อย่างเงี้ย ฉันกำลังคุยแบบคุยโทรศัพท์อยู่ติดสายอยู่ก็ใช้ talking หรือว่าคุยทางโทรศัพท์ได้ไหม Can we talk on the phone? Can we talk on the phone? คือเราสามารถคุยกันทางโทรศัพท์ได้ไหม อันนี้ก็จะเจอบ่อยนะคะ talk เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเอ้ยคุยกันหรือว่าเหมือนรายการ talk show อะที่ทุกคนเห็นภาษาไทยรายการ talk show ก็คือรายการมาพูดคุยกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน talk นะคะ อันนี้ก็ยังเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในเลเวลง่ายๆอยู่นะคะคำถัดไป tell tell เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกหรือความหมายมันจะเป็นในแง่ที่เราเล่าให้ใครฟัง เล่าอะไรให้ใครฟังนะคะ มันเกี่ยวกับการพูดเหมือนกันนะ tell หรือมันอาจจะแปลว่าบอกใครสักคนว่าให้ทำอะไรอย่างเงี้ย เช่นแบบ I told you to stop. I told you to stop คือแบบก็ฉันพูดไปแล้วไง ฉันบอกไปแล้วไงให้เธอหยุดนะคะ นึกออกปะ I told you to stop คือแบบฉันบอกแล้วไงให้หยุด หรืออาจจะบอกว่า สมมุติมีใครมาเล่าอะไรให้ฟังอย่างเงี้ย ก็จะบอกว่า โอ้ Jane told me about Jane told me told นะคะ เป็นช่องที่สองเนาะ เป็นช่องอดีตของคำว่า tell เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนเรื่อง tense กัน โอเคไหม Jane told me about the fair คือเจนเนี่ยมาเล่าให้ฉันฟังเกี่ยวกับเรื่องงานแฟร์ที่จะเกิดขึ้นประมาณนี้นะคะ tell ก็จะเหมือนมันแนวบอกเล่าเล่าสู่กันฟังอะไรเงี้ย มาเล่าให้ใครฟังประมาณเนี้ย หรือไม่ก็สั่ง แปลว่าสั่งก็ได้นะ I tell you to stop นั่นแหละ ฉันสั่งให้เธอหยุด ฉันบอกให้เธอหยุดไง แต่มันจะออกคำสั่งหน่อยนะคะ หรือถ้าสมมุตินายถามว่า เออ คุณได้บอก คุณได้บอกทีม marketing หรือยัง Have you told the marketing team? คือคุณได้บอกทีม marketing หรือยังเกี่ยวกับโปรเจกต์อะไรก็ว่าไป ถ้าบอกว่า yes I told them ก็คือแบบใช่ค่ะบอกไปแล้ว เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้มาดูด้านล่างกันนะคะ ด้านล่างเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ต้องหยุดแชร์แป๊บหนึ่งเพราะฟิล์มมองไม่เห็นคำนี้นะคะ อ่า เห็นละ โอเค ก็คือคำว่า chat นะคะ chat อ่ะมาต่อกันนะ chat นะคะ มันยังไม่ smooth เท่าไหร่โทษทีนะ chat เนี่ยก็คือหมายถึง อันนี้มันจะเหมือนค่อนข้างคุยเล่น หรือว่าแชทผ่านทาง ผ่านทาง Messenger ผ่านทาง ไลน์ เนี่ยใช้คำว่าแชทได้ มันจะเป็นบทสนทนาที่อาจจะเจอหน้ากันก็เหมือนพูดพูดพูดคุยกันแชทมาแชทกันหน่อย แต่มันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยใช้เกี่ยวกับการทำงานนะ คือถ้าคุณอยู่ในบริบทที่คุณจะใช้คำพวกนี้ในแง่ของการคุยงาน คุณอาจจะใช้คำอื่นมากกว่าเช่นแบบ let's talk about work มาคุยกันเรื่องงานดีกว่า แต่ว่าแชทเนี่ย มันจะเป็นคุยเล่น เอ้ยคุยเล่นๆ let's chat อะไรเงี้ยเฮ้ยมาคุยกันหน่อยสิอาจอาจจะเป็นแชทผ่าน ไลน์ แชทผ่าน Messenger หรือว่ามานัดเจอกันก็ได้ เหมือนคำว่า chit chat นะคะหลายคนน่าจะเคยได้ยิน chit chat มันก็เหมือนคุยเล่นแบบคุยเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเปิดเปิด chit chat คุยเรื่องเล็กๆน้อยๆคุยเรื่องจุกจิกอะไรเงี้ยเรื่องที่มันไม่ค่อยเป็นสัพเพเหระอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียก chit chat นะคะ โอเคไหม ถัดไปอันเนี้ยจะเป็นระดับ ซี หนึ่ง คือขั้นสูงแล้วนะคะ แต่ฟังไว้ไม่เป็นไรไม่เสียหายนะคะ declare นะคะ declare ก็ถ้าใครเคยเดินทาง น่าจะเคยเดินผ่านสนามบิน แล้วมันจะมีช่องของกงเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ศุลกาศุลกากรปะใช่ไหม ที่มันจะเป็นให้ประกาศอะค่ะที่ถามว่ามีของต้องสำแดงไหม ถ้าต้องสำแดงก็คือ declare ถูกปะมีอะไรให้ declare นะคะ ถ้าเกิดไม่มีก็ nothing to declare ถูกปะ declare ตัวเนี้ยค่ะ จริงๆแล้วนอกจากไอ้ของต้องสำแดงอะไรก็ตามอะไรที่เดินผ่านสนามบินเนี่ยนะจะออกมาแล้วเนี่ย มันยังมีความหมายว่าประกาศ แต่มันค่อนข้างใช้กับกรณีที่เป็นทางการค่ะ เช่น ประเทศ A ประกาศสงครามกับประเทศ B ก็จะบอกว่าสมมุตินะฟิล์มยกตัวอย่างมั่วๆเลยนะ แบบว่า China declares a war with จุดๆๆประเทศอะไรก็ว่าไป ประเทศจีนประกาศสงครามกับประเทศจุดๆๆนะคะ declare มันจะเป็นการประกาศที่เป็นทางการ หรือมันอาจจะเป็นการประกาศชัยชนะอย่างเงี้ย เหมือนวันนี้นะคะเป็นการเลือกตั้งแล้วโดนัลด์ทรัมป์ชนะใช่ไหมคะ ก็อาจจะบอกว่าแบบ Donald Trump declared his victory his victory ก็คือโดนัลด์ทรัมป์ออกมาประกาศชัยชนะ ก็จะใช้ declare นะคะ มันจะเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างเป็นทางการ เป็นโอกาสที่ค่อนข้างเป็นทางการนะคะ แต่ว่าจะไม่ใช้สมมุตินะมาแบบประกาศความรักอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยเห็นใช้ declare นะคะ declare จะเป็นเรื่องที่เป็นการเมือง เป็นเรื่องแบบมาประกาศผ่านสื่ออะไรเงี้ยค่อนข้างเป็นทางการประมาณนั้นนะคะ ถัดไปค่ะ articulate articulate อันนี้ก็เป็นศัพท์ที่อยู่ในระดับที่ถือว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ articulate เนี่ยมันคือการที่สามารถสื่อสารผ่านการพูดออกมาแล้วเข้าใจ สมมุติมีความคิดอยู่ในหัว แล้วถ้าเราบอกว่าคนนี้ articulate ได้ดี well, this person can articulate well.
This person can articulate well แปลว่าคนคนนี้เขาสามารถสื่อสารความคิดออกมาได้ดีเลย ผ่านการพูดนะคะ ก็คือเหมือนแบบคิดอะไรอยู่ในหัวเนี่ยสามารถสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ ก็จะใช้ในความหมายนี้ว่า articulate he can articulate well articulate well นะคะ คือแปลว่าสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ง่าย โอเคปะคำสุดท้ายคำนี้กลางๆจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่าก็เริ่มศัพท์ชั้นสูง discuss discuss แปลว่าแปลมีหลายความหมายนะ discuss อาจจะแปลว่ามาพูดคุยกันเหมือนแบบมาที่มาสุมหัวปรึกษากันหน่อยดิ มา discuss กันหน่อยดิ หรือแปลว่าหารือปรึกษาหารืออย่างเงี้ยค่ะ ปรึกษาหารือก็ได้เหมือนกันนะคะ เช่น เช่นสมมติในห้องเรียนละกันนะ แล้วคุณครูอ่ะให้หัวข้อมา แล้วบอกว่าโอเค นักเรียนภาษาไทยนะ มันคือจงอภิปรายตึ๊ดตึ๊ดเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็จะใช้ discuss เช่น let's discuss about this คือแบบเฮ้ยพวกเรามาคุยกันเรื่องนี้หน่อยเป็นไง อาจจะใช้ในการทำงานนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องการคำปรึกษาจากอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกเฮ้ยเราลองมาเราลองมาคุยกันหน่อยมาปรึกษาหารือกันหน่อยไหมจะใช้คำว่า discuss นะคะ โอเค หมดแล้วทุกคนนะคะ มาทวนกันหน่อยนะคะ ทวนสั้นๆนะคะศัพท์วันนี้ที่ได้เรียนไปหนึ่งคือ speak speak นะคะ ฉันพูดภาษาอะไรได้ก็ยกตัวอย่างเช่น I can speak ตามด้วยภาษา เช่น I can speak Thai I can speak English I can speak Chinese I can speak French I can speak Spanish นะคะ ยกตัวอย่าง ฉันพูดอะไรได้นะคะ หรือถ้าถามว่าเธอคุยกับใครอยู่นะคะ เธอคุยกับใครอยู่ Who are you speaking with Who are you speaking with คือคุณกำลังคุยกับใครอยู่นะคะ แต่จริงๆใช้ talk ได้เหมือนกันนะคะ speak กับ talk บางทีใช้สลับกันได้นะคะคำที่สอง say นะคะ say ก็เหมือนแบบคนนี้พูดว่าคนนั้นพูดว่านะคะ โอเคไหมคำที่สาม talk talk ก็คล้ายๆ speak แหละนะคะ ก็คือ talk มันจะเหมือนกันคุยกันอะไรเงี้ย เหมือนเช่นแบบ our team is talking about the next project คือทีมของเรากำลังคุยกันเรื่องโปรเจกต์ถัดไปแล้วนะคะคำถัดไปค่ะ tell tell มันจะเหมือนการบอกเล่าการเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะคะ โอเคไหมคำถัดไปนะคะคำถัดไปคำว่า chat chat มันจะเหมือนการคุยเล่นนะคะ Oh I'm I'm chatting with my husband ฉันกำลังแชทกับสามีของฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถัดไปนะคะ declare declare แปลว่าประกาศ ป่าวประกาศอย่างเงี้ยนะคะ ประกาศออกมาทางสื่อนะคะ ใช้กับบริบทหรือว่าสถานการณ์ที่ค่อนข้างเป็นทางการนะคะ ถัดไปค่ะ articulate articulate นะคะ แปลว่าสามารถสื่อสารความคิดออกมาได้ดีทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่าย คือความหมายอันนี้คือความหมายแบบแปลเต็มนะ มันจะประมาณเนี้ยค่ะ แบบสื่อสารแบบได้ได้ชัดเจนได้คล่องแคล่วสื่อสารได้ตรงประเด็นแล้วคนอื่นเข้าใจง่ายก็จะ he can articulate well นะคะ แล้วคำสุดท้าย discuss นะคะ ไม่ยากไม่ง่ายค่ะคำนี้ง่ายนะคะ ก็คือแปลว่าปรึกษาหารือมาลองคุยกันหน่อยซิแบบเหมือนเราต้องการคำแนะนำหรือว่าเราอาจจะเป็นเรื่องที่เราอยากฟังความคิดเห็นของอีกฝ่าย ก็จะใช้คำว่ามา discuss กันประมาณนี้นะคะ โอเค ฝากกดปุ่มนะคะ ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะค่อยๆทยอยทำคอนเทนต์แบบนี้มาเรื่อยๆ ใครที่มีปัญหาภาษาอังกฤษแบบไหนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ มาเรียนอังกฤษให้ชีวิตติดปีก Let's grow together. Bye.